ไม่ต้องกลัว ฉันจะช่วยลดแรงกระแทกด้วยถังใส่น้ำเอาแล้วนะ ในโลก overworld อะไรก็ตามที่นายฝันอยากมี นายสร้างมันได้
นายสร้างทั้งหมดนี่เหรอ
ใช่ ก็เกือบหมด
โอล่ะ
เจ้าตัวนั้นไม่เข้าใจอะไรที่นายพูดเลยสักคำเดียว
เราคุยกันอยู่
ชีวิตที่นี่ช่าง perfect จนกระทั่งวันหนึ่ง หินเหล็กไฟ เราบังเอิญเจอกับ The Nether โลกที่ไม่มีความสนุกหรือความคิดสร้างสรรค์อะไรเลย
แกกำลังทำอะไร โอ้
ถ้ามันเข้ามาได้ โลกที่สวยงามและทุกอย่างในโลกจะเหี่ยวเฉาแล้วก็ตาย
ไวยากรณ์ดิโอส แปลว่าลาก่อนพี่ชาย
ไม่ นายพูดผิด
อย่ามองหน้าเธอ ฉันพูดไม่ผิด
ถ้านายอยากจะช่วยโลกนี้ ความสร้างสรรค์คือหัวใจความอยู่รอด
ทีนี้เอาไง
ชุดปีก Elytra Wing
บ๊ายบาย ปีกบินได้จริงใช่ไหม
ต้องบินได้สิ มาแบบไฟลุก
ฉันพานักชิมมารีวิวแกแหละ
ฉันรักลูอาว โอ้พระเจ้าฉันขอโทษจริงๆ
ที่นี่มันมะลึกกึกกึ๋ยจริงๆ ถึงไหนถึงกัน
นี่จะให้ฉันสู้กับไก่เหรอ
เขาคือจ็อกกี้ขี่ไก่
โอ้ไม่ฉันคุณอีกแล้วเหรอโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าคุณเป็นอะไรมากไหม หัวคุณใหญ่ดีจังเลย